ครับมาต่อด้านสังคมวัฒนธรรมนะครับ สำหรับสมัยรัตนโกสินทร์ซึ่ง ในช่วงเวลานี้มีการเปลี่ยนแปลง นะครับอย่างมากจากอดีตนะรวมจนถึงปัจจุบันที่กำหนดหัวข้อไว้จะมี สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นสมัยปฏิรูปบ้านเมืองแล้วก็สมัยปัจจุบันนี้นะครับ นะรายละเอียดของสภาพสังคมในสมัยแรกสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนี้ก็ยังเป็นลักษณะคือชนชั้น ไพร่ทาสนะเป็นชนชั้นผู้ถูกปกครองกับชนชั้นขุนนางกษัตริย์นะพระบรมวงศานุวงศ์อันนี้เป็นชนชั้นผู้ปกครอง ซึ่งยังโยงมาจนถึง รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สามนะครับ สังคมวัฒนธรรมด้านพระพุทธศาสนาก็เป็นการเขาเรียกว่า ฟื้นฟูบูรณะนะครับมีการทำสังคายนาพระไตรปิฎก แล้วก็มีกฎหมายควบคุม ครับในเรื่องของ การเผยแผ่พระพุทธศาสนา นี่จะในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับด้านวัฒนธรรม ก็จะมีจิตรกรรม นะภาพเขียน มีสถาปัตยกรรม นะการปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆแล้วก็งานประติมากรรมนะครับสามด้านนี้ ในช่วง รัชกาลที่หนึ่งถึงสามเนี่ยนะครับจะมีเด่นตรง ช่วงรัชกาลที่สาม นะที่มีการสร้าง วัด ใน โครงสร้างที่ค่อนข้างไปในทางศิลปะจีน นะศิลปะจีนนะครับทั้งงานจิตรกรรมและงานสถาปัตย์ นะในภาพเขียนต่างๆใน โบสถ์ นะในวิหาร นะในวัดต่างๆใน กรุงเทพนะครับส่วนด้านสถาปัตย์เนี่ยเด่นจริงๆก็จะเป็น ที่ การสร้างที่ วัด วัดอรุณนะแล้วก็ วัดวัดยานนาวา นะใน รายละเอียดก็จะเป็นคืออิงกับทางโครงสร้างศิลปะ สถาปัตย์ของจีนเช่นกันนะครับเนื่องจากว่าพระองค์เนี่ยรัชกาลที่สามเนี่ยมีการติดต่อค้าขาย กับจีนนะเป็นหลัก นะครับด้านประติมากรรมก็ยัง มี อยู่ต่อเนื่องในเฉพาะช่วงรัชกาลที่สองมานะครับช่วงรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย เป็นช่วงที่การก่อก่อสร้าง นะ ก่อสร้างเมืองอยู่ นะก็จะเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่สองโดยเฉพาะวรรณกรรม นะที่เด่นที่สุดก็จะเป็นสุนทรภู่ นะในในนี้ระบุว่าช่วงรัชกาลที่หนึ่งจะมี วรรณกรรมที่เป็นรามเกียรติ์ราชาธิราชและสามก๊ก นะรัชกาลที่หนึ่งนะรามเกียรติ์ราชาธิราชสามก๊ก นะครับ ถ้ารัชกาลที่สองก็คือสุนทรภู่นะครับสุนทรภู่ นะก็จำชื่อวรรณกรรมไว้นะครับมีบทละครอินเหนา มี บทละครเสภานิราศบทแห่บทกลอนเสภาขุนช้างขุนแผน นะครับก็คือในแต่ละรัชกาลนะอันนี้เพื่อเป็นแนวข้อสอบได้นะครับส่วนในสมัยปฏิรูปสมัยปฏิรูปนะตั้งแต่รัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่เจ็ด โครงสร้างสังคมนี่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนอย่างมากมายเลย โดยเฉพาะการเลิกทาส มีการตา พระราชบัญญัติ นะ พิกัดเกษียณลูกทาสลูกไทยในพศสองสี่หนึ่งเจ็ด โดยสองสี่หนึ่งเจ็ดเนี่ยได้ย้อน นะย้อนผลบังคับไปที่พศสองสี่หนึ่งหนึ่ง นะสองสี่หนึ่งหนึ่งคือปีที่พระองค์ขึ้นครองราชย์ โดยระบุว่า ใครที่เป็นลูกทาสนะครับคือพ่อแม่เป็นทาสเนี่ยเกิดมาก็เป็นลูกทาสเนี่ยในปีที่พระองค์ขึ้นครองราชย์ นะ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดเนี่ย ให้ มีค่าตัวลดลง ทุกปีทุกปีทุกปีจนถึงอายุยี่สิบค่าตัว จะเหลือศูนย์ นะครับค่าตัวเหลือศูนย์ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นอิสระ ไม่มีค่าตัวไม่ต้องหาเงินมาไถ่ นะครับได้เป็นอิสระเลยเมื่ออายุครบยี่สิบ นะอันนี้ก็คือ เป็น กฎหมายนะครับ นะประกาศเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ให้มีผลเริ่มต้นกับเด็กที่เกิดในปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะแต่ละปีแต่ละปีให้มีค่าตัวลดลงลดลงตามจำนวนสัดส่วนที่คำนวณในสมัยนั้น พออายุครบยี่สิบก็ค่าตัวก็จะเหลือศูนย์ แล้วก็ ประกาศย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในพศสองสี่สี่แปด ว่าให้ลูกทาสลูกไทย นะให้ลูกทาสทุกคนเป็นไทย นะครับในวันที่ หนึ่งเมษายนสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นะ โดยมีพรบเลิกทาส เรียกว่ารัตนโกสินทร์ศกที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับอันนี้เกี่ยวกับทาสก็คือออกกฎหมายสอง สองหนนะครับหนแรกสองสี่หนึ่งเจ็ดหนที่สอง สองสี่สี่แปด ส่วนเลิกไพร่เลิกไพร่นี่ก็คือว่าโครงสร้างสังคมสังคมเดิมเนี่ย คือทุกคนนะครับชายฉกรรจ์ทุกคนจะต้องไปสังกัด นะครับกับ กับเขาเรียกว่า ข้าเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกขุนนางขุนนางที่ดูแลในแต่ละ แต่ละหัวเมืองหัวเมืองเนี่ย เพื่อเพื่อที่จะเป็นกองกำลังนะครับในการป้องกันประเทศในสมัยนั้น เขาเรียกสังกัดมูลนาย ก็ถ้าเราจำได้จะเป็นไพร่หลวงกับไพร่สม นะครับมีสองชื่อนี้ไพร่หลวงก็คือสังกัดกับกองทัพ นะขึ้นตรง กับขุนนางที่รับคำสั่งมาจากพระมหากษัตริย์ ส่วนไพร่สมก็คือสังกัดกับเจ้านายในละแวกนะในละแวก เมืองของแต่ละคนนะเป็นคือมีเป็นคือพูดง่ายเป็น เป็นเขาเรียกว่า เป็นแรงงานให้กับขุนนางในพื้นที่ นะครับมีสองแบบคือสังกัดกับ กับส่วนกลางแต่ส่วนกลางก็ขึ้นตรงกับขุนนางที่ที่ควบคุมแต่ละหัวเมืองอยู่ดี นะ โดยคำว่าเลิกไพร่เนี่ยก็คือเป็นการเปลี่ยนระบบ นะให้ไม่ต้องไปสังกัดและให้มีการเกณฑ์ทหารแทน นะซึ่งเป็น เป็นมูลเหตุจนถึงปัจจุบันนะครับอายุสิบแปดอายุยี่สิบเนี่ย นะเป็นทหารสองปีแล้วก็ปลดประจำการเลย เพราะนั้น ที่เป็นไพร่หลวงไพร่สมที่ไปต้องสังกัดเป็นทหารตลอดชีวิตอันนั้นก็ยกเลิกไปเขาก็เลยเรียกว่าการเลิกไพร่ นะครับ ตรงข้างล่างนี่เป็นพระที่นั่ง จักรีมหาปราสาทนะครับอันนี้ก็คือ มีคำขนานนามนะนักศิลปะนะนักประติมากรรมนักสถาปัตย์นะสถาปัตย์เนี่ย เขาบอกว่า ฝรั่งสวมชฎา นะครับคือเป็นสถาปัตยกรรมโครงสร้างของตะวันตก แนวของ ต่างชาติที่เราเรียกว่าฝรั่งเนี่ยนะครับคนไทยเรียกชาวยุโรปว่าฝรั่งเนี่ย โครงสร้างทั้งหมดก็คือเป็นโครงสร้างแบบยุโรปนะแต่ข้างบนเนี่ยเป็นยอดเจดีย์เหมือนกับชฎานะครับเหมือนกับยอดวิหาร นะยอดโบสถ์ ในลักษณะของไทย นะเพราะฉะนั้นคำขนานนามนี้นะครับ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเขาเรียกว่าฝรั่งสวมชฎา นะก็อยู่รายละเอียดจะอยู่ในหน้าต่อไปนี่แหละครับที่ เรื่องของจิตรกรรม จิตรกรรมก็จะเป็นแนวยุโรปละ นะภาพเขียน ตามอุโบสถต่างๆในในหนังสือใช้ ยกตัวอย่างมาที่วัดมหาพฤฒาราม สถาปัตยกรรมก็นี่นะครับพระราชวังสราญรมย์พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเนี่ยรูปเมื่อสักครู่นี้นะครับฝรั่งสวมชฎา นะพระที่นั่งอนันตะ แล้วก็ สิ่งปลูกสร้างต่างๆที่เป็นแนวยุโรปนะ ในงานประติมากรรม ก็ในหนังสือใช้คำว่าศิลปะแบบ realistic คือลักษณะเหมือนจริงนะครับคำว่า realistic คือศิลปะเหมือนจริง ก็คือภาพวาดสเก็ตภาพ อันนี้ประติมากรรมนะก็เป็นรูปปั้นนะครับรูปปั้น ที่ ที่ท่านนึกไม่ออกก็คือพวก พระบรมรูปทรงม้าอย่างเงี้ยนะครับ นะด้านวรรณกรรม ก็ต่อเนื่องกันมานะครับเป็นวรรณกรรมมีชื่อนะ ไกลบ้าน พระราชพิธี พระราชพิธีสิบสองเดือน นะเงาะป่าเงาะป่านะครับเงาะป่า ก็วรรณกรรมนี่เพิ่มเติมให้ก็คือโดดเด่นในช่วงรัชกาลที่หก นะครับพระองค์มีการ เขียน เขียนหนังสือหลายเล่มเลยนะครับ นะงานวรรณกรรม แล้วก็มีนามปากกาของพระองค์ด้วยนะครับชื่อว่ารามจิตติรามจิตตินะในนี้ไม่มีบอกนะครับ ต่อมา สมัยปัจจุบันนะครับสมัยสองสี่เจ็ดห้าจนถึงปัจจุบันสมัยที่มีการยึดอำนาจ ก็พูดง่ายๆเลยคือ ระบบเทคโนโลยีโครงสร้าง นะการค้าเศรษฐกิจวัฒนธรรม นะรูปแบบต่างๆเนี่ยก็เป็นปัจจุบัน นะมีการผสมผสานพูดง่ายๆคือมีการผสมผสาน นะวัฒนธรรมร่วมต่างๆจากหลายประเทศ นะครับโดยเฉพาะจากตะวันตกนะครับ คือการแต่ง แต่งกายนะการวิถีชีวิตต่างๆคือเป็นแบบแนวสากลเลย นะครับถ้าโยโยงมาจนถึงปัจจุบันจริงๆก็จะจะมีผสมนอกจากวัฒนธรรมตะวันตกก็จะมีของเกาหลีด้วยนะครับที่เป็น ที่ เขาเรียกว่าความสนใจในเรื่องของ ศิลปะกรรมศิลปะต่างๆการแสดงต่างๆนะครับ ด้านสถาปัตยกรรม ก็ เป็นโครงสร้างปัจจุบันทั้งหมดนะตึกรามบ้านช่อง นะครับที่เน้นย้ำในงานประติมากรรม งานปั้นนะครับต่างๆก็คือการสร้างอนุสาวรีย์ นะหลายๆที่เลยนะครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสิน นะอันนี้คือ เนี่ยตามภาพพวกนี้นะครับ นะจะเป็นศิลปะในช่วงเวลาปัจจุบันนะช่วงหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยผู้ที่มี ความสำคัญในช่วงนี้นะครับในด้านศิลปะเนี่ยคือท่าน ศิลป์พีระศรีศาสตราจารย์นะครับ เป็นชาวต่างชาติชื่อว่าคอราโดเฟโรซี เฟโรชีนะคอราโดเฟเฟโรชีนะชื่อไทยก็คือท่านศิลป์พีระศรี นะครับเป็นผู้เขาเรียกว่าเป็นแม่งาน ในการจัดสร้าง นะอนุสาวรีย์ต่างๆศิลปะงานประติมากรรมต่างๆในช่วงสมัยปัจจุบัน ช่วงท้ายก็คือวรรณกรรมนะครับ อย่างที่ครูบอกเมื่อสักครู่ว่ารัชกาลที่หก นะได้เขียนงานต่างๆไว้นะมากมายก็เป็นอิทธิพลหนึ่งนะครับทำให้ ผู้ที่ อยู่ในแวดวง นะการเมืองการปกครองต่างๆของไทยนะครับ ก็นำ มีมีการเขียนงานเพิ่มต่อเนื่อง นะก็ดูได้จากนามปากกาต่างๆที่มีพบเห็นในบทละคร นะทีวีหรือในภาพยนตร์ ในนี้ยกตัวอย่างท่านหม่อมหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับ แล้วก็ทมยันตีนี่เป็นนามปากกา ที่มีงานเขียนออกมามากมายเลยนะครับชื่อจริงก็คือวิมลเจียมเจริญ นะครับโดยสรุปแล้วนะครับ เนื้อหาด้านสังคมวัฒนธรรมก็ตามที่ได้ แจ้งหัวข้อไว้นะครับว่ามีตั้งแต่ รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับมีต่อมาเป็นสมัยปฏิรูป นะพัฒนาประเทศ นะครับรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่เจ็ดแล้วก็ สมัยปัจจุบันนะสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าถึงปัจจุบัน ก็ลักษณะสังคม ก็เปลี่ยนจากสมัย รัตนโกสินทร์ตอนต้นมาเป็นลักษณะสภาพสังคมวัฒนธรรมที่ มีความเป็นสากล นะครับอันนี้ก็เป็น เนื้อหาโดยย่อๆนะครับสำหรับบทนี้ในหัวข้อ สังคมวัฒนธรรม นะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ